แล้วหมีวอหายไปไหนวะ หมีวอ หมีวอ หมีวอ
คุยในน้ำเหรอครับ
ว่าแล้วเชียร์ไม่หายไปไหน
เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
ว่าแล้วเชียร์แม่งหายไปไหน ว่ายน้ำไม่เป็น
ฮัลโหล
สวัสดีครับคนเพียบเลย
เฉียบเลย
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ หรืออะไรนะเมื่อวานเราเพิ่งทักเราก็ลืมอีกแล้วเนี่ย
ชื่อเดลครับ
อะไรนะฮะ
เดลครับ
เหลว
เดล เดลชิปกับเดล
กับเบล เบล
เดลเดลดอเด็กครับดอเด็ก
เดลอ๋อเดลอ๋อชิปเดล
พี่ชิปกับเดลพี่ชิปกับเดล
ใช่ครับ
โอเคครับสวัสดีค่ะ
เนี่ยพี่ชิป
อันนี้คุณสองคนชื่ออะไรครับเนี่ย
พี่ชิปพี่เดล
ผมแซลมอนครับแซลมอน
อ๋อ
หมีผมหมีวอครับ
แต่คุณเดี๋ยว อะไรนะครับ
หมีครับหมี
อ๋อมี
แล้วคุณผู้หญิงอะครับ
ครับ
ชื่อชิปค่ะ
เชฟ
ชิปชิป
ชิป
ชิปอ๋อ
พี่แซลมอนเนี่ยพี่ชิปกับ
ชิปกระเดลชิปเดลชิปเดล
เดลว่ะ พี่ชิปกับเดลว่ะ
ใช่ครับ
ชิปเดลเป็นพี่น้องกันโอเค
ใช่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  ที่เราเคยเจอกันที่แลนด์ขาวไง
ได้ ความจำสั้น <laughs> กว่าจะจำได้พักใหญ่ๆเลย โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วตกลงโงกุลนี่เขาชื่ออะไรนะผมยังเรียกโงกุลตลอดเลยเนี่ย
อะไรครับ
โงกุลชื่ออะไรครับ
โอ้ ชื่อพุทโธครับ
พุทโธครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมวันนี้พุทโธมาคนเดียวอ่ะ
ปกติก็คนเดียวนะครับ
ใช่เหรอ
ผมคุณเห็นผมมากับใครครับ
ผมเห็นพี่พุทโธมากับสาวครับ
โอ้ไปทั่วแล้วพวกนี้ ใช่
แซงแล้วแซงแล้วแซงแล้ว
โอ้โหอีกแล้ว
ไม่ก็69 ปีที่เราเจอกันไงเจอกันยาวนาน
คุณอายุเท่าไหร่กันครับเนี่ย
เป็นเซียนแล้วเนี่ย
นี่มาตบมือทางนี้ สวัสดีครับคุณแซลมอน
สวัสดีครับเราเจอกันอีกแล้ว
ครับผมคุณแต่งเต็มตลอดเลยครับเนี่ย
อะไรนะครับ
แต่งเต็มตลอดเลยนะคุณเนี่ย
ก็ต้องอย่างนี้แล้วครับเพราะเดี๋ยวผมจำตัวเองไม่ได้
อย่างนี้เลย อ๋อครับ
อยากจะเปลี่ยนชุดเหลือเกิน
น้ำบนหัวดูดได้ไหมครับ
เอาโยนให้ผมเลยนะ คุณรับได้ทีละเท่าไหร่
คุณรับได้ทีเท่าไหร่คะ
อ่า ตอนนี้ผมรับได้แค่สองเองครับ คุณว่างไหมเดี๋ยวผมเอาไปให้คุณก่อนเข้าสารนะ เพราะว่าผมต้อง
ไม่ว่างค่ะชิปตอนนี้ชิปกำลังเอาเทรดจากรถ
อ๋อโอเคครับ พี่ชายคุณเป็นอีกแล้วนะครับ
ถ้าเขาว่างทำไมเขาไม่มาช่วยกันคะเนี่ย
ก็ว่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับได้ครับ
พี่เดว พี่เดว
เขาไปโบกรถอะไรทางนู้นแล้ว
คือพี่ว่างแล้วใช่ไหมทำไมพี่ไม่มาช่วยกันอะฮะ
อ๋อให้กำลังใจอยู่นี่ไง
โอ้ ไป
น้องชิปสู้สู้น้องชิปสู้สู้
เสียงชอบเลยครับ
เราเสร็จแล้วเราปล่อยเขาไว้ดีไหมคะ
แต่เขาก็มีรถอยู่ครับ เขากำลังสไตล์แล้วครับตอนนี้
แต่ถ้าเขาไม่มาช่วยชิป เขาจะตายจริงๆค่ะ
อ๋อครับ อ่า พี่คนนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ได้มุมปากทุกครั้งเลยนะครับเนี่ย ขึ้นรถแล้วตอนนี้
ผมว่าถ้ามันไม่สามารถเต้นข้างบนได้
คุณก็ใจเย็นนะครับจะมาเต้นตรงนี้เหรอ
พี่เดวหุบแขนหน่อยเหม็น
คุณลี่อ๋อ
ท่านศาสดา ท่านศาสดา
เรียกข้าว่าพระบิดา ท่านยงเอาขี้ไคลข้าไปกิน
โอ้โห
นี่แต่งหน้าขาวได้เลยนะเนี่ยอย่างนี้เนี่ย แต่งหน้าทาปากนิดนึง
คุณชิปเต็มแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
โจเออ
คุณเต็มแล้วเหรอ
เออไปเออไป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 
ใช่ค่ะ
แต่ผมเห
โอเคค่ะ อ่าค่ะ
ไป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 
ลืออีกหกเลย
โอเคค่ะ พี่เดวพี่เนี่ยนะ ช่วยกันทำงานเลย
พี่ชาย
เสร็จแล้วครับผม
อืมเสร็จแล้ว
ผม ขออีกบ้องได้ไหมครับ
ชิปให้ขอให้คุณทำอีกสามเลยค่ะ
สาม เขาขอมานะพี่ ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าดีกว่าไม่ดี
โอ้ ไม่ไหว
ไหวใช่ไหมครับเนี่ย
อะไรนะ
ไหวอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
ไหวไหวครับไหว ถ้าระหว่างทางไปไม่เจอผมก็นั่นแหละฮะ
โอเคครับผมรอตามคุณอยู่
<laughs> ฝากเก็บผมด้วย
ได้ได้ได้ ไปแล้วนะครับ
ครับโชคดีครับ
เจอกันครับพี่
สวัสดีครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ที่จริงชิปต้องเอาให้คุณเยอะๆด้วยซ้ำ ถ้าเราขายได้
ไม่ไม่ไม่ โอเคไม่เป็น
คุณแซลมอนครับผมมีคำถามพิเศษให้คุณครับ
อ่า
พอคำรอ
อะไร
คุณเห็นอะไรหายไปหรือเปล่าครับในที่นี้
อ่ะ
เฮ้ยเขาไม่สังเกตหรอกครับ
คุณต้องใช้การสังเกตแบบว่าขั้นสูงครับตรงนี้
ช่วง
หมายถึงสถานที่หรือ บุคหรือตัวคนครับ
เป็นสิ่งของครับผม
ลองมองดีๆค่ะลองมองดี
อืม
ผมอายเนี่ย
คำใบ้คือคุณต้องลองนับจำนวนครับ
ผมอายเนี่ย ผมอายเนี่ย
ๆเออพี่ทำกับคุณพุทโธอย่างนี้ได้ยังไง
โอ้
อืม
คุณผู้ชมไอไปครับ
หลักฐานอยู่ในศาลเลยครับเนี่ย รอยตุ๊บป่องอยู่
อะไรหายไปเหรอ
มาห้าคนครับแต่ทำไมมีอยู่สี่คัน
มาห้าคนแต่ทำไม
รถหาย
พี่เดวไปไหนอะ
เขาไปว่ายน้ำแล้วครับ
เออ
โอ้ย
ลงไปน้ำนะครับ
พี่เดวไปพาคุณพุทโธไปพาว
ใช่ใช่
ก็ดูมีความสุขนะครับ ก็ดูมีความสุขนะครับ
แต่เหมือนรถคันที่ขับมานี่รถของคนพุทโธปะ หรือพุทโธขับคันแดงมา
คันไหน อ๋อ ไอ้60ครับ
พี่เดวเสร็จแล้วเหรอ
อย่าง
โอ้แล้วพี่จะไปว่ายน้ำทำไมเนี่ย
อากาศมันร้อน
อ๋อ
ไม่แล้วพี่เสร็จแล้วพี่พาคุณพุทโธไปพาวแล้วนะดิ
อ๋อ
ได้ได้ได้
อ๋อ
เดี๋ยว
พี่ชาย
ชิปเดือเยอะ
พี่ชาย
แล้ว
ใส่มุกเลยเนี่ยวันนี้
ครับ
แล้วถ้ามีท่าไหนมาถึงลงไปขนาดนั้นได้เนี่ย
ผมขำอยู่ครับขับรถ
มันลงไปช่องไหนอ่ะ
ช่องนี้เลยครับเนี่ย
คุณเห็นสะพาน <laughs> สะพานหายไหมคะเนี่ยที่กั้นหายเนี่ย
ช่องช่องร้อน
นั่นนะ
เอ้ยแต่ของผมเห็นครบเลยนะอ๋อเหรอ
ครับผมครบยังไงครับ
หายเหรอ
ไม่หายแล้ว
จริงๆมันเป็นความผิดผมเอง
พี่โทเหินลงไปแล้วพี่
นี่ครับตรงเนี้ยมันหายของผมเห็นหายมันหายแบบตรงเนี้ย
ของผมยังเห็นไอ้กำแพงเหล็กนี่เต็มอยู่เลยเนี่ยไม่เห็นรถใต้น้ำด้วย
ส่วนครับ คุณเห็นไหมครับลองใต้น้ำครับมันจะมีรถลอยอยู่ คุณเห็นไหม
ตรงนี้ไม่เห็นลงไปดูสิ
คันสีแดง
คุณพุทโธคะ
เฮ้ยเวรละกู
ๆใช่
เอาคุณต้องบอกคุณว่าคุณหนีไปก่อนไหมคะเพราะว่าคุณต้อง
เอาไงดีอะ
ขอพี่เดียวคนเดียว
เหี้ยอะไร
พี่ชาย
คุณไปรอที่ขาก็ได้ครับพี่ชิป
ค่ะ
เดี๋ยวผมไปรอที่ขาก็ได้ครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราขายพร้อมกัน
ครับ
มันขึ้นน้ำยังไงอ๋อ
ก็พาคุณแซลมอนไปดำน้ำดูรถผมครับ สภาพ โอ้ยปวดหัวจะปวด
ไม่คุณอย่าใช้คำว่าหัวจะปวดค่ะคุณต้องใช้คำว่าปวดหัวค่ะ
พี่ โอ้ อ๋อ
เพราะว่าคุณจะได้พี่เดียวจะพาคุณไปพาวรถไปค่ะ
อ่า ถ้าพี่ชายคุณผมไม่สนใจแต่ สองคนที่เหลือเขาไปทำไมครับเนี่ย
เออ
โอ้
คุณ
คุณขับรถพี่เดียวไปพาวเองเลยไหมคะแล้วคุณก็ขับรถคุณมา
ตะกี้นี่ใจหายแวบเลยอ่ะข้าวก็จะหมดตกน้ำอีกกู
เพราะ
อ๋อ <laughs> คุณก็ลงไปทำไมเนี่ย
เดินพลาดอะไรอยู่ดีๆมันก็กระ
พี่เดียวเสร็จยังโอ้ยยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ตุ้มเข้าไปเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้โห
พาคุณพุทโธไปพาวสิ พี่เดียวชิปกินข้าวก่อนนะเปิดประตูอัดหน้ากันด้วย
ได้
พี่ให้พี่คุณพุทโธขับไป เดี๋ยวคุณพุทโธจะกันขับ
ไม่ดีกว่า
คุณรู้ว่าขัดไหมครับ
ให้คุณขับอะ
เดี๋ยวผมเก็บเสาเองนะ
ดีนะเนี่ยหัดไว้น้ำมาล่วงหน้าแล้ว เกือบซวย แล้วมีวอหายไปไหนวะ มีวอ มีวอ มีวอ
ตุยในน้ำเหรอครับ
ว่าแล้วเชียร์ไม่หายไปไหน
เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
ว่าแล้วเชียร์ไม่หายไปไหน ว่ายน้ำไม่เป็น
ฮัลโหล ได้ยิน
กด X กด X ได้ไหม กด X ได้ไหมครับ ได้ยินไหม
คันแดงอยู่นี่
นะครับ หมอต้องขึ้นก่อนอะเดี๋ยวหมอตุย กด X หน่อยครับ สวยไปนะ ในน้ำด้วย <laughs> แต่มาทำอะไรในน้ำอะ
เจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวรอตรงนี้นะรถไม่หายรอตรงนี้รถไม่หาย ไปซะแล้ว
คุณ เออพี่เดวกับพี่เอ้ยคุณพุทโธก็อยู่แค่ถึงแค่หน้าปั๊มเนี่ยค่ะ
อ้าว
ก็ต้องซ่อมรถค่ะ
ซ่อมรถ
มีแต่ทำไมวันนี้มีแต่ อะไรคะเนี่ย
ทำไมวันนี้ไม่ได้เหตุอะไรเนี่ย ไอเราก็ไม่เห็นว่าเอ้ยทำไมคนหายไปไหนคนนึง แล้วก็เงียบเลยลงไปดูแม่งเสียงหมอมา สุดๆ แค่ฟาร์มธรรมดาก็มี story ได้ เดี๋ยวผมส่ง message ก่อนต้องดูที่นี่คนหนึ่งรถจะได้ไม่หาย แต่ลงดำไปเมื่อกี้นี้เจอแล้วรถคันแดง นอนอยู่ตรงนี้เลย แต่ผมไม่เห็นไอ้รั้วเหล็กพังนะผมแสดงว่าเขาลงไปเลยทางนี้เลยเหรอ
อืมจริงๆมันพังนะคะ แต่เมื่อกี้ชิปเข้ามาแล้วกลับมาก็หายแล้วค่ะ คือชิปแพ็คยืนแพ็คอยู่ตรงคุณนี่แหละค่ะอยู่ตรงคุณเลยแล้วอยู่ดีรถเขาตามหลังมาพุ่งลงน้ำเลยค่ะ
ตามหลังนี่คือเขาไม่เบรกหรือมัน
เขาบอกว่าเขาไม่เบรกค่ะ
ยังไม่เคยใครเห็นลงทางนี้นะเนี่ย คนแรกเลย เนี่ยต้องอยู่รอใช่ไหมหรือยังไงไม่รู้
ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะเดี๋ยวเขาไปพาเขามาที่นี่
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะมาแพ็คต่อ
อ๋อแพ็คต่อด้วย
อ้าวแล้วอีกคนนึงเหรอคะ
อ๋อเมื่อกี้นี้รถพยาบาลรับไปแล้วครับ
เขา อ๋อ
ไอ้ที่มา
ต้องเอาไปที่นู่นเหรอคะ
ผมเดี๋ยวนะเขาส่งเมสเสจมาพอดี ผมรอที่นี่ตรงนี้แหละฮะเดี๋ยวเขาให้หารถติดมาที่นี่
อ๋อค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดผมไปเดี๋ยวรถเขาจะหาย แล้วเนี่ย ดีนะเนี่ยถามคุณเบกกี้วิธีว่ายน้ำมาแล้ว แต่แม่ง ถ้าเกิดว่ายช้าอีกนิดเดียวก็ตาย เพราะเลือดเพราะว่า อาหารแม่งเหลือนิดเดียว โอ้นี่เลือดหายไปครึ่งแล้วเหรอ อ๋อ โทษทีครับถามนิดนึง ถ้าเกิดเราลงน้ำนานๆเนี่ยเลือดมันจะลดลงเรื่อยๆแล้วฮะ
ค่ะ อืมน่าใช่นะคะไม่ทราบเหมือนกัน
เพราะผมเพิ่งสังเกตว่ารถผมเหลือครึ่งหลอดเอง
คุณชิปครับ
ตอนแรกน่าจะเต็มอยู่นะเนี่ย
กดผิดค่ะกดผิด
คุณชิปครับ
ค่ะ
คุณรู้ข่าวยังครับ
อะไรอีกคะเนี่ยอย่าบอกนะ
คุณรู้ข่าวใช่ไหมครับทำไมผมมาคนเดียว
ยังค่ะยังค่ะ
อ่ะทำไมมาคน
ยังใช่ไหมครับ
คุณอย่าบอกนะ
เดียวอ่ะ
ใช่ครับพี่ชายคุณเอาอีกแล้วครับเสาไฟอ่ะ ครับผม
เดี๋ยวแล้วคุณหมออะไรเนี่ยคุณหมออะไรเนี่ย
พยายามเบรก อะไรครับเนี่ย
เอ้ยแล้ว
เขารอช่างเรา
ที่นี่ก็เกิดเรื่องชิปไม่ไหวแล้วค่ะตอนนี้
พี่แซลมอน
เดี๋ยวแล้วทำไมคุณหมอเขา
ใจเย็นครับ หมอครับเหยียบตีนผมครับผม ใจเย็นนะ
เอ้าเจ็บตีนแล้วสิ
เท้าเยอะ ไม่ใช่ครับ
ขึ้นรถครับ นอน
ไม่น่าอยากว่ายน้ำเลยพี่
อีกแล้วเหรอ
แล้วทำไมลงน้ำแล้วไม่ขึ้นมาล่ะ
มันไปติดอะไรไม่รู้ว่าผมกด S แล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ
ต้องชิปด้วย
อ้าวเหรอ
ต้องชิปด้วยถ้าเกิดไม่ชิปมันจะไม่ขึ้น
นั่นแหละ นั่นแหละพี่
นอนเตียงไหมครับ
รถเสร็จแล้วใช่ไหม
ไอ้ขาลงก็ลงไว้ไอ้ขาขึ้นขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวสักครู่
ดีนะคนอยู่เยอะผมอยากว่ายน้ำพอดี
ทำไมชิปฟาร์มครั้งเดียวชิปก็เหนื่อยขนาดนี้ค่ะ
นอนเตียงไหมครับ
เหนื่อยจริง
นอนเตียงไหมครับ นอนเตียงไหมครับ
คุณพุทโธครับ
ครับครับครับ
คุณรู้ไหมว่าสาเหตุของคุณที่คุณทำให้รถจมน้ำอ่ะ คุณทำให้เพื่อนผมเสียชีวิตไป
เอา
ไม่
ด้วยคนหนึ่ง
จริงไหมครับเนี่ย
จริงไงคะ
ไม่จริงไม่จริง
นี่ตามๆกันไปเลยเมื่อกี้นี้
เดี๋ยว เดี๋ยว
คุณผู้ชายรูปหล่อไม่สนใจ
ไม่จริงไม่จริงพี่
เดี๋ยว
นอนเตียง
พุทโธ
เดี๋ยว คุณหมี
ไม่สนใจเลยครับ
น้อง น้องหัดว่ายน้ำน้องว่ายน้ำไม่เป็น
อ๋อ
เหตุเกิดจากคนเดียวค่ะคนเดียวจริง
เชื่อครับเชื่อ โอ้ตรงนู้นก็ยังไม่เคลียร์เลยนะครับเนี่ยพังสองรอบอะ
เห็นคนอยู่เยอะพี่เห็นคนอยู่เยอะก็เลยแบบเออลองว่ายน้ำสักหน่อยคนช่วยเยอะ
อ๋อ
เห็นหางตาแวบๆว่าโดดลงไปอ่ะแต่ไม่เห็นขึ้นมา
<laughs> อะไรครับเนี่ย
ไอ้เราก็กลับมาโผล่ทำไมไม่ขึ้นมาสักทีวะเนี่ย
ๆจะพักรถหมอมา
อ๋อ คิดแต่เรื่องฮาๆครับเนี่ย
เหตุเกิดจากพี่เทลเลยค่ะ
ใช่ครับใช่ถูกต้อง แล้วเขาก็ยังไม่มาตอนนี้
เดี๋ยวขึ้นรถก็ระวังเบรกแตกอีกรอบนะครับนี่
แล้วพี่เขาไปไหนแล้วครับพี่ชิป คุณชิปไปไหนแล้วอ่ะ
รถพังรอบที่สองค่ะ
ฮะเดี๋ยวเพิ่งซ่อมไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะคือเขาไปส่งคุณปะโทพามา
คุณรู้ไหมเสาไฟอยู่เฉยๆเขาก็ไปขับชนอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเขา
เดี๋ยวมันแค่วิ่งรอบเดียวเองนะมันพังได้ขนาดนั้นเลยเหรอมันต้องกิ้งกี่ตลบเนี่ย
ชายเสื้อส้ม
คุณฟังผมนะ
คุณชายเสื้อส้มรูปหล่อครับไม่สนใจจะนอนเตียงจริงๆเหรอครับ
คุณต้องไปดูนะครับคุณต้องไปดูเขาขับรถนะครับคุณจะไม่พูดอย่างนี้
ไม่
ครับ
สนใจนอนเตียงจริงเหรอครับพี่
ผม ปวดท้องมากครับ
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว
ผมไม่อยากพูดเรื่องนี้เลย
ไม่ผมถามพี่สุดหล่อเสื้อส้ม
นึกภาพไม่ออกเลยว่าต้องแหกแบบลงทางไหนแบบ
อ๋อ
รถเพิ่งซ่อมใหม่ๆแล้วพังได้เนี่ย
เขาเอาทุกเสาเลยเขาบอกว่าเสาไฟมันเกะกะ
โอ้โห
โอ้โหผมแบบ
ชิปเห็นคุณหายไปตั้งนานนึกว่าจะถึงแล้วที่ไหนได้ถึงแค่หน้าปั๊มนะคะเนี่ยหน้าปั๊มใกล้ๆนะ
พี่ชายคุณชนเสาครับ
โอ้โห
แล้วขากลับ
เหนื่อยค่ะเหนื่อย
เขาก็ชนอีก
ขากลับก็เอาอีกเหรอคะเนี่ย
เขาบอกว่ามันเสาไฟไม่เรียบร้อยเขาเลยเก็บกวาดให้หมด
โอ้
ผมก็ปวดหัว
ก็เลยจัดการเสาไฟให้ใช่ไหมครับ
อันนี้คุณเสร็จแล้วใช่หรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวในรถสิ
แล้ว
แล้วต้อง
ความเพื่อซ่อมโดยแท้เลยเนี่ย
แล้วพี่เดียวเขาเสร็จยังอ่ะพี่
ฮะ
เดี๋ยวจะครู่นะคะ
อ๋อเสร็จแล้วครับ คุณเสร็จแล้วครับคุณ
ผลเสร็จแล้วผลเสร็จแล้วครับ
เอา
ฮัลโหลพี่อยู่ไหนเนี่ย ไม่เขาเสร็จกันหมดแล้วนะ
เดี๋ยวรอไปขายพร้อมกันเลยก็ได้ไม่งั้นเดี๋ยวราคาร่วงนะ
โอเคงั้นที่ขายนะ งั้นไปที่ขายนะเจอกันที่ขายโอเคโอเค
ได้
โอเคเดี๋ยวไปขายพร้อมกัน
ค่ะไปที่ขายเลยค่ะ